ความเสี่ยงนะครับ เราจะต้องกินให้ดี ออกกำลังกายให้ดี แล้วก็ต้องนอนให้ดีนะครับ กินให้ดีเนี่ยไม่กินเนื้อสัตว์ที่ติดมันนะครับ มันหมูหนังไก่นะครับ เลี่ยงข้าวขาว เราต้องกินข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับ กินขนมปังโฮลวีตก็ได้นะครับ ทานผักหลากสีนะครับ ลดอาหารแปรรูปนะครับ ลดน้ำหวานลดน้ำผลไม้นะครับ เพราะว่าในน้ำผลไม้มีน้ำตาลสูงนะครับ น้ำตาลฟรุกโตสนะครับ ถ้าอยากน้ำตาลเนี่ยเราใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลนะครับ แล้วเลี่ยงชานมไข่มุก ชานมที่ใส่นมใส่น้ำตาลนะครับก็ข้อสองก็คือออกกำลังกายทุกวันนะผมนะครับเอ่อออกกำลังกายแบบแอโรบิก วิ่งก็ได้ เดินก็ได้ ปั่นจักรยานก็ได้ ว่ายน้ำก็ได้นะครับ ทุกวันขั้นต่ำสามสิบ นาที หรือ หกสิบ นาทีก็ยิ่งดีนะครับ ลดการเป็น stroke ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็การนอนต้องนอนหลับให้พอหลับให้ลึกนะครับ ทางที่ดีต้องนอนก่อนสี่ทุ่มห้าทุ่ม เพราะว่าเมลาโทนินนะครับมันหลั่งตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับฝาก TikTok หมอซีหน่อยนะคะ
ว่าในนี้จะมี tele-stroke นะคะ เป็นการฟื้นฟูตั้งแต่วันแรกที่คุณหมอซีเป็นจนถึงปัจจุบันตอนนี้